หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสุดสบายผมมาอีกแล้ววันนี้ก็หาเรื่องทำเล็กๆสั้นๆนะครับก็เลยมาแชร์แนะนำเพื่อนๆเนาะเผื่อแบบใครสนใจอยากจะได้ทำอะไรแบบนี้จะได้มีข้อมูลไว้พิจารณานะครับก็คือเจ้า BB gun ตัวนี้ก็คือ Colt Junior .25 ACP จากค่าย Cybergun นั่นเองนะครับก็คือ มันก็อยู่ดีของมันแหละแต่ผมอยากจะเปลี่ยน <laughs> กริปประกับมันนั่นเองนะครับประกับเดิมที่ให้มาเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับอันนี้มันจะมีกระดุมโค้อยู่ตรงนี้สีทองนะแต่ผมแกะออกแล้วนะครับก็คือเป็นประกับสีน้ำตาลเป็นพลาสติกแบบนี้มานะครับก็คืออยากจะเปลี่ยนเป็นไม้แท้นั่นเองนะครับก็เลยหาข้อมูลปรากฏว่าไอ้ตัวเนี้ย Colt Junior ตัวเนี้ยในเมืองไทยผมไม่เจอเลยนะครับไม่รู้ไม่ได้รับความนิยมหรือยังไงไม่ทราบนะครับประกับก็เลยไม่มีขายเลยนะเป็นแบบสำเร็จรูปนะครับต้องสั่งอย่างเดียวเนาะทีนี้เนี่ยผมขี้เกียจรอขี้เกียจสั่งนะครับก็เลยคิดไปคิดมาก็เลยไปหาใน AliExpress หาใน Lazada ปรากฏว่าใน AliExpress มีนะครับแต่เป็นลายอื่นที่ผมไม่ชอบนะแต่เป็นของโคนะแล้วก็สั่งกันนานเนาะส่วนใน Lazada ไม่มีเลยนะครับจนผม นึกขึ้นได้ที่คือปืน Colt Junior .25 ตัวนี้มันมีการก๊อปจากปืนยี่ห้ออื่นหลายรุ่นอยู่นะครับแล้วก็มีหนึ่งในนั้นก็คือยี่ห้อ astra cup นะครับผมก็เลยหาข้อมูลดูเลยไปเจอ ประกับตัวนี้นะครับใน Lazada นะเป็นของยี่ห้อ astra cup นะครับเนี่ยตัวนี้นะเนี่ยซองเขานะครับ astra cup นะแล้วผมดูลักษณะลองเปรียบเทียบดูแล้วคิดว่ามันน่าจะใกล้เคียงและใส่กันได้นะครับผมก็เลยสั่งมานะครับตัวนี้เป็นไม้แท้นะครับเลยสั่งมาราคาก็พอสมควรนะครับ แต่ก็โอเคนะก็เลยสั่งมาแต่ ใส่เลยไม่ได้นะครับก็คือของพลาสติกที่เขาหล่อมาของเดิมมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับข้างหลังมันนะ แล้วก็โครงมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าในอวป ลักษณะโครงมันอ่ะจะเป็นแบบไหนอาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนหรือจะแตกต่างยังไงก็ไม่ทราบนะของตัวโค้ตัวนี้ Colt Junior ตัวนี้ แล้วมันอาจจะไม่เหมือนในแอสตาหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าผมข้อมูลมันน้อยมากนะครับที่ผมหาไม่แทบไม่เจอเลยเนาะทีนี้เนี่ย ไหนๆซื้อมาแล้ว ก็ต้องใส่ให้ได้ครับก็เลยต้องหาวิธีใส่ให้ได้ก็ต้องทำการนี่ด้วยครับ <laughs> ขุดเจาะคว้านนะครับแต่งเติม เสริมจนใส่ได้นะครับจนเนียนใส่ได้เนาะแต่ก็ คือให้ข้างหน้ามันเนียนไว้ครับแต่ข้างนอกข้างในนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงเนาะแต่มันไม่เห็นอยู่แล้วนะแล้วมีการแบบผมแบบแหว่งเวิงผมก็ต้องปะผุแล้วก็ทำใหม่ให้มัน ใช้ได้ดีที่สุดนะครับแล้วก็เจาะตรงนี้นะครับเอากระดุมจาก ตัวเดิมมาย้ายมาใส่ตัวนี้ครับก็ใส่ได้สวยงามเลยเป็นแบบโค้งอย่างนี้เลยนะครับนี่สวยงามเลยนะแล้วก็ไอ้รูตรงเนี้ยมันก็ใส่ได้ก็พอดีนะครับก็มีแต่งนิดหน่อยมีแต่งหลายๆจุดนะครับไอ้ตรงน้องน็อตอะไรเนี้ยครับเพราะผมไม่แน่ใจจริงนะว่าตัวจุด2ไอ้โค้กับแอสตาเนี่ยมันเหมือนกันทีเดียวเลยหรือเปล่าหรือว่ามีข้อแตกต่างนะแต่ไหนๆเราสั่งตัวนี้มาแล้วเราก็เอาตัวนี้ละกันทีนี้ก็มาใส่กันนะครับก็ไอ้ข้างเนี้ยไม่เท่าไหร่แล้วข้างขวามือเนี่ยครับมันก็ไม่ยากนะแค่ซ้อตรงนี้นิดหน่อยแล้วก็ซ้อตรงนี้นิดหน่อยแล้วก็ใส่เข้าไปได้นะครับนี่เดี๋ยวผมใส่ โอเคใส่เรียบร้อยข้างซ้ายก็เป็นข้างขวาก็เป็นอย่างนี้นะครับก็สวยงามเห็นไหมสวยกับตัวเดิมเยอะเลยนะครับเป็นสีไม้นะไม้แท้ๆเลยนะ ส่วนไอ้ข้างนี้มีปัญหามากครับเพราะว่าต้องขุดเยอะเลยเนี่ยครับขุดเยอะเลยแล้วพอดีผมโชคดีมีเครื่องเจียนะก็เลยไม่ได้ขัดลำบากมันก็คือขุดเจียนะครับแต่จะมีจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือบริเวณ กลไกตรงนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า ขุดมากไปอ่ะอย่างเงี้ยตอนแรกผมขุดมากไปผมไม่รู้ไงแล้วผมใส่แล้วลองยิงยิงไม่ได้ยิงแล้วตรงนี้มันจะหลุดนะครับสมมติเรายิงเนี่ยไอ้นี่มันจะหลุดลงมาเดี๋ยวผม นี่อันนี้ผมใส่แก๊สด้วยนะแล้วผมใส่ลูกยิงแห้งนะครับนี่ พอเรายิงเนี่ย เห็นไหมไอ้นี่มันจะหลุดลงมาถ้าเกิดเราไม่มีอะไรดันตรงนี้ไว้ครับมันจะหลุดออกมาแล้วมันจะยิงนัดต่อไปไม่ได้ ประกับตัวนี้เลยจะต้องทำการเสริมตรงนี้ตอนแรกผมขุดไปแล้วแล้วผมก็ติดไปแล้วผมก็ต้องมาเสริมใหม่จนใช้ได้ถึงจะยิงได้นะครับโอเคเดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ แล้วก็ใส่แมกกาซีนอันนี้ยิงแห้งได้นะครับเพราะใส่ตัวยิงแห้งนะครับดูนะครับ นี่ถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนไม่แต่งตรงนี้ที่ผมบอกอ่ะ พอเรายิงอ่ะมันจะค้างมันจะยิงนัดต่อไปไม่ได้แต่อันนี้จะได้นะดูนี่ครับ เห็นไหมครับจะยิงได้แล้วเพราะว่าตัวนี้มันจะไปดันพอดีทุกอย่างจะลงตัวนะครับไม่งั้นจะไม่ได้นะครับ ต้อง เช็คทำไปเช็คไปครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้กลไกมันอะไรมากนะก็ทำไปแบบ ตามความน่าจะเป็นอ่ะเนาะโอเค อันนี้ถ้าเกิดเพื่อนสนใจยังไงก็ลองไปหาใน lazada นะครับมีขายอยู่นะ แล้วก็ลองหาในเว็บไซต์ดูได้นะครับแต่จะเป็นของรุ่น astra cup เอาต้องเป็นรุ่น astra cup ที่เป็น 6.35 หรือไอ้ จุด25นะครับไอ้ตัวจุด22ผมว่ามันเล็กไปและขนาดมันอาจจะเพี้ยนไปมันอาจจะทำยากกว่าเนาะแต่ตัวนี้จะพอดีเลยอ่ะข้างนอกนะครับแต่ข้างในก็มาแต่งที่ว่าไปนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เล็กน้อยก็หวังว่าจะมีประโยชน์เพื่อนๆบ้างนะครับผิดพลาดไปไหนก็ต้องขออภัยนี้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ